สวัสดีค่ะ มาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซ้อตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ วันนี้ซ้อลูซี่สล็อตซิ่งก็ไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะมากมายนะ อยากจะพาทุกคนมาเล่นเกมใหม่ล่าสุดของค่าย PG Slot นั่นเองนะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ย คนที่ติดตามค่ายเกม PG เนี่ย ก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะสำหรับเกมใหม่เกมนี้ที่ถือว่าฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ก็คือเกม Prosperity Fortune Tree เกมต้นไม้แห่งความมั่งคั่ง ซึ่งตอนนี้ซ้อลูซี่ก็ลง bet ไปที่ 2,000 นะ คิดว่ากำลังจะแตกเร็วๆนี้นะ นั่นไง แจ็คพอตแตกรางวัลก้อนโตจากต้นไม้แห่งความมั่งคั่งกันไปเลยนะ 45,000 บาท โอ้โห ลง bet ไปที่ 2,000 นี่ได้กลับคืนมาจุกๆอยู่นะ เกมใหม่แห่งค่าย PG Slot ของเขานี่ สุดปังมากๆเลยนะ โอเคงั้นเราก็หมุนกันต่อไปเรื่อยๆนะ ซึ่งคิดว่าเกมใหม่เกมนี้นี่แตกง่ายอะไรง่ายอยู่นะ ลง bet ไปที่ 2,000 ได้กลับมา 45,000 นี่โอ้โห สุดยอดมาก วันนี้ซ้อลูซี่ก็ถือว่านอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันเลยจริงๆนะ วันนี้มาดึกนิดนึงนะ พอดีซ้อติดภารกิจหลักก็คือว่ายน้ำกลับบ้านนั่นเองนะ เพราะว่าไม่มีเรือนั่นเองนะ เพราะว่าแถวแถวบ้านซ้อเนี่ยน้ำท่วมกระจายกันเลยค่ะ แทบจะติดเกาะกันเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยระหว่างติดเกาะหรือติดน้ำท่วมเนี่ย <laughs> ล้อเล่น เราก็มา spin กันไปเรื่อยๆนะ ครั้งนี้ซ้อลูซี่ก็ bet ไปที่ 2,000 บาทนะ นี่ได้คืนมาแล้วประมาณ 9,800 โอ้โห ลงไป 2,000 ได้มา 1,800 12,200 อ้าวโห แตกได้แตกดีจริงๆนะ ต้นไม้แห่งความมั่งคั่งนะ เป็นเกมที่เขาเพิ่งเปิดตัวมานะ เป็นเกมใหม่ของค่าย PG นั่นเองนะ โอ้โห วันนี้นี่ซ้อคงจะรับกันไปจุกๆ อ้าว นี่ไง ไม่ทันไรก็ 500 ละ โอ้โห เขาแตกง่ายแตกดีจริงๆนะ ช่วงเวลานี้นะ ที่ซ้อเล่นนะ โอ้ ดูซิมาลุ้นกันซิว่าเราจะได้ตัว Y กันหรือเปล่า ซึ่งเขาก็มีสัญลักษณ์แตกต่างกันไปตามแบบฉบับเดิมของค่ายเกม PG นั่นเองนะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆแทนอัตราการเดิมพันหรืออัตราการชนะนั่นเองนะ ซึ่งตัว Y ในที่นี้ที่ซ้อเห็นแวบๆเมื่อกี้เขาก็มากันอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้มาบ่อยมากเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ระดับหนึ่งเลยสำหรับเกม Fortune Tree นั่นเองนะ เรียกสั้นๆว่าต้นไม้แห่งความมั่งคั่งนะ วันนี้เราก็จะ spin กันไปเรื่อยๆนะ ลายปันกันไปนานๆเลยนะ เรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห จะได้ไหม จะได้ไหม อ่ะ 2,000 นี่ก็ถือว่าลง bet ไปที่ยอดสูงสุดเหมือนกันนะ แต่ถ้าใครเนี่ยมีทุนน้อยก็ลงทีละน้อยๆไปก่อนนะ ส่วนใครที่มีทุนอยู่แล้วลงไปเลยตามใจชอบนี่ลง 2,000 ได้ 2,000 ก็ถือว่าโอเคนะ ใครที่ผ่านมาเจอก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งคนนี้กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆกันได้ในทุกๆวันนะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ซ้อลูซี่ขอตัวไปก่อนละกัน บ๊ายบาย